สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าส่งมาทั้งกล่องนะครับ จะเป็น Samsung Galaxy นะครับ เอ สามสิบสาม ห้าจี นะครับส่งมาทั้งกล่องเลยนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจไว้ใจในส่วนของเพจแฟลชงานส่งนะครับ ก็ ติดปัญหาก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยกกล่องมาเลยนะครับ เครื่องนะครับเป็นการปลดล็อกเป็นการปลดล็อกโดยที่ไม่แกะเครื่องท่านเลยนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจนะครับ การปลดล็อกของเพจแฟลชงานส่งรุ่นนี้นะครับ หรือเป็นซัมซุงรุ่นใหม่ๆนะครับ ท่านก็ต้องสอบถามไปรุ่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ข้อแม้ก็คือห้ามรีเซ็ตเครื่องหรือล้างเครื่องนะครับ ก็ติดปัญหาก็ทักมาที่ เอฟ บี แฟลชงานส่งนะครับ ส่งทำหนึ่งวันนะครับ การส่งนะครับก็มีทั้งไปรษณีย์นะครับเคอรี่นะครับ เจ เอ็น ที แฟลชนะครับตัวนี้แนะนำแฟลชจะเร็วที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาให้ทั้งกล่องนะครับ พร้อมจะส่งกลับแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าตาติดล็อกรายเดือนเป็นแบบนี้นะครับ หรือหน้าปกนะครับสำหรับท่านที่ติดปัญหานะครับ ท่านก็ทักเข้ามาได้นะครับ เอฟ บี แฟลชงานส่งหรือ